ไอ้นิสัยโวยวายนี่เป็นนิสัยคนยิวเลยแต่นิสัยที่ใช้ในเมืองไทยไม่ได้ห้ามถ้าคุณโวยวายเราก็ส่งคุณกลับคุณก็บังคับใช้กฎหมายจริงๆไงอย่าไปสนใจมากถึงว่าคุณจะเป็น จะยิ่งใหญ่ไปจากไหนก็ตามนะแล้วถ้าเกิดทำนี้บ่อยๆโดยไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้ามาต้องทำแบบนี้บางถ้ากลับไปที่เจ้าที่อีกคุณต้องบังคับใช้กฎหมายหรือให้คำแนะนำที่คงเส้นคงวาคือปัญหาก็คือบางทีเรามองเรื่องผลประโยชน์ในการที่ประเทศชาติจะได้นักท่องเที่ยวมากเกินไปเหมือนกรณีฟรีวีซ่าเนี่ยฟรีจนจีนเทามาเต็มประเทศเลยเนี่ยเรื่องต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบังคับใช้กฎหมายเรื่องที่ว่าเขาแย่งงานคนไทยหรือเปล่าแล้วคนไทยในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนอะไรมันควรจะต้องทำทั้งประเทศแหละอย่างกรณีของเพื่อนบ้านที่อันนี้ก็ลำบากนะเพราะเจ้าที่รับเงินนะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเราก็บอกเขาจ่ายเงินเจ้าที่แล้วทำไงก็ทำอะไรก็ได้ เจ้าที่ต้องเริ่มไม่รับเงินนะครับแล้วเริ่มอะไรจากปัญหาในประเทศไทยไม่มีอะไรเลยถ้าเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายแล้วก็ไม่หย่อนยานคือเราพยายามจะเหมือนปัดภาระให้มันเงียบๆซึ่งผมไม่เห็นด้วย
สวัสดีค่ะเสนงคะ
สวัสดีครับ
แฟนรายการทุกท่านคะวันนี้เราจะมาสนทนากับพลโทพงศกรกันนะคะ
สวัสดีครับ
ประเด็นตอนนี้หลายคนจับตาในเรื่องของชาวอิสราเอล หรือบางคนเรียกว่าชาวยิว ที่มีการเข้าไปอยู่ในพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนมากค่ะ หลายฝ่ายมีความกังวลในเรื่องของความมั่นคง ทุกๆมิติวันนี้จะมาเจาะลึกกับพลโทพงศกรกันนะคะ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วนั้นรบกวนฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามช่องให้นานนิดเดียวนะคะ แล้วไปเข้าเรื่องกับเสโหน่งกันเลยค่ะ ประเด็นที่อยากจะเรียนถามเสโหน่งค่ะ การที่ชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลเนี่ยเข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย และไปอยู่ที่ปายจำนวนมากตอนนี้เนี่ย ถ้าไปดูในเรื่องของการพำนักในราชอาณาจักรแล้ว จากสถิติตอนนี้เนี่ยปรากฏผู้ที่เข้าเมืองหรือพำนักในราชอาณาจักรอย่างผิดกฎหมายแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ยังเป็นตัวเลขคน นักท่องเที่ยวปกติอยู่ ปีก็ ชาวยิวนี่เข้าใจว่า 280,000 ประมาณ 280,000 นะครับปีที่แล้วนะปีที่แล้วทั้งปี 280,000 นะครับสะสมนะ <laughs> เขาก็มาไปไปนั่นแหละอยู่ได้ 60 วันก็ไปนะครับมาไปไป
ค่ะ
เฉพาะเดือนธันวาช่วงที่มันเป็นไฮซีซั่นของเขาคือหนีหนาวมาเนี่ย ก็ 30,000 คนไอ้ที่เป็นข่าวเนี่ยคือตัวเลขแถวๆไปปลายปีที่แล้วนะครับจากนั้นก็จะเหลือประมาณเนี่ยก็จะมาไปไปแล้วแต่ปกติแล้วจะเข้ามาเดือนละประมาณ 2-3 พันคน ที่ปายนะเฉพาะที่ปาย
ค่ะ
นะครับที่อื่นก็ไป
เอาละค่ะ ทีนี้สิ่งที่หลายคนกังวลต่อมาก็คือ เขาเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย และเขายังอยู่ในประเทศอย่างถูกกฎหมายตามที่ปรากฏในข่าว แต่พฤติกรรมของเขาเนี่ย จากที่สะท้อนออกมาทั้งการประกอบอาชีพบางประการ การจัดกิจกรรมบางอย่าง การมีศาสนสถานของตัวเอง อะไรบ้างคะในมิติของความมั่นคงที่จะต้องเข้าไปดำเนินการหรือเป็นเรื่องที่น่ากังวลค่ะ
มันมี2ระดับนะครับ ถ้ามองเอามองภาพสังคมก่อนนะเราจะไปวารีความมั่นคง ภาคสังคมเนี่ยมันเป็นผู้ภาษาที่เขาใช้ทั่วไปในโลกยุคใหม่เนี่ยโลกยุคโลกาภิวัตน์ก็คือ culture shock คือการช็อกจากวัฒนธรรมที่ต่างกันการปะทะสังสรรค์กัน คำวัฒนธรรมที่ต่างกันแล้วต้องเข้าใจว่า ชุมชนชาวยิวเนี่ยอยู่รอดตั้งแต่สมัยโบราณอยู่รอดจากโรมันอยู่รอดจากการกดขี่ในรัสเซียจากยุโรปอะไรต่างมาแล้วมีความเหนียวแน่นในการเป็นสังคมของเขา ไม่มีใครไปยุ่งเขาได้เลย เขามีความเป็นตัวตัวเองสูงมากแล้วก็มีประเพณีอะไรแปลกๆซึ่งอย่างคนธรรมดาทั่วไปก็จะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะแต่เขาอยู่ของเขาได้นะครับถ้าสงสัยก็ไปดูหนังเรื่อง Fiddler on the Roof นะเรื่องนั้นหนังโบราณยังมีอยู่ในที่เขา มีในแผ่นที่เขาใช้กันสนุกนะครับแล้วเราก็หรือดูในละครเวทีก็ได้ Fiddler on the Roof มีละครเวทีอยู่ใน YouTube ธรรมดา เราก็จะเข้าใจว่าเขาคิดยังไงเขาคิดเป็น tradition เป็นประเพณีว่าต้องเลียนแบบกันไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เด็กรุ่นใหม่ก็บอกไม่เอาละ ไม่เอาประเพณีดีกว่ามันก็เป็น culture shock ของเขาในที่ clash กันภายในกลุ่มของเขาเพราะเด็กรุ่นใหม่ก็จะคิดแบบใหม่นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของภาพใหญ่ของยิวซึ่งไม่เหมือนใครนะครับอันที่สองก็คือแล้วคนที่มาคือใคร คนที่มาเนี่ยถ้าคนอายุเยอะหน่อยก็จะอยู่คล้ายๆอยู่ปักหลักนะครับก็จะมีพยายามจะอยู่ในประเทศไทยบางคนอาจจะมีภรรยาคนไทยหรือมีสามีคนไทยหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเอาตามสายเลือดของยิวเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงนะครับ สายเลือดนับที่คุณแม่นะไม่ใช่คุณพ่อนะถ้าพ่อมาเป็นยิวแล้วครับแล้วก็เป็นคนต่างชาติเนี่ยไม่ถือว่าพันธุ์แท้ <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าแม่เป็นยิวแล้วผู้ชายเนี่ยเป็นชาติอื่นเป็นยิว อันนี้ก็มีความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับทั้งที่ว่าผู้นำก็เป็นผู้ชายนะแต่ว่าสายเลือดเขาเนี่ยนับก็ถือว่านับตามสายเลือดของอีฟนะครับว่ากันไป ที่มาเนี่ยจะเป็นค่อนข้าง วัยรุ่นหน่อยก็คืออายุไม่มากนะครับทำไมพอเขาเรียนจบนะครับบางครั้งก็จะแล้วแต่ว่าจะยังไงแต่ส่วนมากเขาจะเกณฑ์ทหารก่อนเกณฑ์ทหารเสร็จแล้วเนี่ยพอเกณฑ์เสร็จฝึกเสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จเขาจะเที่ยว ก่อนจะเรียนต่อก่อนจะทำงานก่อนจะอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ขอมีชีวิตเป็นเสรีสักรอบหนึ่ง แล้วก็จะมาเที่ยวกันแหลกลานหมดนะครับ
อืม
ออกไปทั่วโลกเลยนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกับทางอิสราเอลค่อนข้างมากเพราะว่าเอาละโอเคถ้ามองในแง่ของการที่มีแรงงานไทยไปอยู่ที่อิสราเอลใช่ไหม แล้วเขาก็รู้จักคนไทยเยอะ คนไทยอยู่ในประเทศเขาเยอะพูดง่ายๆนะครับเยอะเป็นจำนวนมากๆเลยและเศรษฐกิจเขาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยคนอิสราเอล เหมือนกับที่เราเห็น แรงงานเพื่อนบ้านเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะเขาก็จะเห็นแบบเดียวกันบางทีก็คุยกันรู้เรื่อง นะครับเราก็จะเห็นว่ามีคนยิวเนี่ยนะครับขับรถพุ่มพวงไอ้พุ่มพวงที่เราเป็นห้อยๆของเราเนี่ยนะอยู่ในอิสราเอลเนี่ยนะแต่เป็นชนบทนะแล้วพูดภาษาอีสาน
อ่า
ขายของด้วยคนยิวขายของให้คนอีสานพูดภาษาอีสาน อยู่ในนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเลยมันเขาจะแสดงเห็นว่ามันมีความใกล้ชิดกันพอสมควรนะครับในด้านผสมภาษาเขาเลยมา
อืม
ก็เลยมาตรงนี้หน่อยแล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ ความรังเกียจคนต่างชาติอันนี้ก็เป็นข้อดีของคนไทยใช่ไหมเราเปิดรับหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเปิดรับแล้วยังไงต้องคุยต่อ <laughs> ว่ายังไงจะถึงจะพอดีนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของ เขาเองเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องศาสนาในประเทศไทยนอกจากเปิดรับในความเป็นคนไทยที่เราจะดูแลคนต่างชาติไม่ว่าไงก็ตามนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เราไม่มีปัญหาเรื่องศาสนา แต่เราก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของอิสราเอลคือคนยิวด้วย ตอนที่ผมไปเรียนที่นู่นนะครับ7 เดือน8 7 เดือนอ่ะตีทั้งหมด เราสู่มัน7 เดือนเขาจะทะเลาะกันทุกมุมตึกอ่ะ เดินไปแป๊บเดียวมีคนทะเลาะกันละ ไอ้นี่เขาพูดเสียงดังนะ เรานึกว่าเขาทะเลาะกันเขาพูดเสียงดังแล้วเขาจะยกมือแล้วก็ยกมือว่ากันอ่ะเราก็จะไม่ทำอะไรกันนะแต่ยกมือกันกำลังใกล้จะต่อยกันเป็นคนไทยต่อยไปแล้วอันนี้ไม่ต่อยเขาไปเสียงจะดัง มันเป็นวัฒนธรรมของเขาซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะโวยวายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกันแต่เมื่อมาประเทศไทยมันก็ต้องใช้คำว่า be in Rome act like Roman ใช่ไหมคือเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำในฐานะของเราเฉพาะเรื่องสังคมเนี่ยนะ ก็ต้องแจ้ง โอเคกระทรวงท่องเที่ยวหรือจะการท่องเที่ยวคุณก็ต้องไปบอกทางคนที่จะมาก็ชาวยิวที่จะมาว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเขาไม่ชอบเรื่องอะไรเช่นเสียงดังเขาไม่ชอบซึ่งคนยิวจะเสียงดัง <laughs> อันนี้ที่ทะเลาะกันเนี่ยนะทะเลาะเรื่องเสียงดังใช่ไหมไอ้เรื่องดนตรีใช่ไหมคือเรื่องเดียวกันเลยที่เราไม่ชอบเรื่องเสียงดังเขาคุณก็จะทำที่เงียบๆสินะครับหรือถ้าคุณจะดังคุณต้องแยกไปที่เป็น แยกโซนไปต่างหาก อันนี้ก็คือเรื่องสังคมนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องความมั่นคงก็คือคนยิวเนี่ยชุมชนยิวเขาจะ โดนโจมตีหรือว่ามีการแจ้งเตือนการโดนโจมตีจากคนที่ต่างความคิดของเขาซึ่งเราก็เห็นว่าอยู่ในตะวันออกกลางเขาก็จะมีเรื่องกระทั่วหมดใช่ไหม มีการก่อร้ายทั่วหมดเลยเพียงแต่ว่าการก่อร้ายเนี่ย เท่าที่คุยในอย่างไอซิสเนี่ยกับยิวเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะกันกับอิสราเอลเขาไม่ทะเลาะกัน เขาจะบอกว่าต่างคนต่างอยู่นะเขามีข้อตกลงแล้วแต่ว่ากับปาเลสไตน์เนี่ยจะมีเรื่องหน่อยหรือก็จะเป็นผู้ก่อการร้ายทางอื่นเนี่ยจะยังไงซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีการแจ้งเตือนเมื่อเดือนพฤศจิกาที่แล้วว่าให้ระวังนะเพราะคนยิวจะมา full moon party เพราะพฤศจิกามันลอยกระทงใช่ไหม ลอยกระทงไทยพระจันทร์เต็มดวงก็ต้องไปเที่ยวเกาะพะงัน ไป full moon party ซึ่งจริงๆมันไปเดือนไหนก็ได้ก็ full moon party ทุกเดือนที่นั่นซึ่งก็มาจากชุมชนชาวยิวเนี่ยจำนวนหนึ่งที่ไปต้องไปเที่ยว full moon party นี้รวมทั้ง คนต่างชาติอื่นๆนะก็เต็มหาดไปหมด ที่เกาะพะงันอันนี้ก็เป็นความนิยมที่เขาต้องมาเขาก็มีการเตือนดังนั้นเนี่ยในด้านความคนก็ต้องระวังเรื่องนี้แล้วทุกคนก็ต้องระวังเราจะเห็นว่ามีตำรวจเนี่ยไปวุ่นวายกับ กลุ่มคนเหล่านี้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าเขาถูกเตือนมาแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องระวังพวกนี้ไม่เกิดเรื่องไม่งั้นเขาก็คล้ายๆว่ารัฐ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เคร่งครัดอะไรเงี้ยก็เลยเป็นภาระต้องไปดู แล้วไม่ใช่ตรงนี้ฮะหลายที่ทั้งภูเก็ตอะไรต่างๆหรือในกรุงเทพก็ตามเนี่ยจะมีการเตือนทีไรก็ตำรวจก็ต้องไปอยู่ตามจุดต่างๆที่มีชุมชนชาวยิวอยู่
อืม
นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือเราก็จะเห็นว่าทำไม ยิวพวกนี้เนี่ยถ้าทางมีอะไรนะมีอภิสิทธิ์พิเศษหรือเปล่าตำรวจมาคุ้มครองไหมไม่ใช่หรอก คุ้มครองก็พูดถูกนะแต่คำว่าคุ้มครองไม่โดนพวกยิวเนี่ยโดนรังแกไม่ได้ไปให้คุ้มครองให้ยิวไปรังแกคนไทยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะอันนั้นเป็นเรื่องที่เราเห็นกันตรงนั้นแต่สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดจากความไม่เข้าใจทั้งนั้นเลย นะครับไม่เข้าใจทั้งเราและไม่เข้าใจทั้งเขา ดังนั้นก็ต้องฝากทางกระทรวงหรือว่าการท่องเที่ยวต้องไปบอก ทางสถานทูตก็ได้นะครับสถานทูตเราเนี่ยแหละสถานทูตอิสราเอลเนี่ยประจำประเทศไทยก็คุยให้เขาช่วยออก recommendation ก็คือข้อเตือนใจเวลาจะมาประเทศไทยก็ เหมือนกับเราจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ต้องมีเขาเรียกอะไรแผ่นพับนิดนึงว่าคนไทยเขาเป็นยังไง แล้วคุณจะประพฤติตัวยังไงเราอย่าคนไม่ควรทำอะไร
อืม
เช่นอย่างคนไทยเราก็ไม่ใช่มาจับหัวศีรษะใช่ไหมเนี่ยคุณก็ไม่ควรทำนึกฝรั่งก็ทำอะไรเงี้ยเราไม่ควรทำก็เป็นข้อแนะนำเข้าไปหรือว่า ไปอย่างประเทศในตะวันออกกลางที่เขาสวมผ้าอะไรเงี้ยคุณก็ต้องสวมเหมือนเขาอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่สวมคุณก็จะมีปัญหาไอ้เรื่องต่างเนี้ยบอกเขาได้นะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอันนี้ก็ต้องตามมาอีกที เรื่องที่ว่าเขาแย่งงานคนไทยหรือเปล่า นะครับและอีกเรื่องที่คู่กันเลยก็คือว่าแล้วคนไทยในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนอะไร ซึ่งเรื่องเนี้ย พูดตรงไปตรงมาคือเราพยายามจะเหมือนปัดภาระให้มันเงียบๆอ่ะซึ่งผมไม่เห็นด้วย
ค่ะ
คือไม่ว่าเรื่องอะไรถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าไปไว้ใต้โต๊ะก็ไปคุย แล้วไม่ใช่บอกว่าคุยกันแล้วชื่นมื่นนะดีไปหมดทุกอย่างไม่มีไม่ในโลกนี้ไม่มีอะไรชื่นมื่นมันมีแต่เรื่องมาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันระหว่างชุมชนชาวยิวตรงนั้น แล้วก็คนในพื้นที่ว่าจะเอาจะอยู่กันยังไงคือคนชาวยิวเนี่ยเขาเงินมาใช่ แล้วคนในพื้นที่เนี่ย เขาจะอยู่อย่างสงบยังไงบางคนเขาอาจไม่อยากได้เงินนี่ที่ไม่ใช่พวกกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาอยากอยู่เฉยๆเนี่ยจะทำยังไงกับเขาใช่ไหมหรือตรงนี้เป็นจุดที่คุณอย่าเสียงดังอะไรเงี้ยต้องไปจัดระเบียบกัน นะแล้วก็ไปตามดูเรื่องของการที่มีข่าวว่ามาแย่งงานคนไทยอันนี้เราก็ยอมไม่ได้
ค่ะ
จริงไหมแล้วก็ต้องยอมไม่ได้ว่าไม่ได้สิซึ่งเขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะมันเขาไปเล่นดนตรีแล้วเขาก็มีความสุขเข้าไปจอยแต่คุณต้องเช็คดูว่าอย่างนี้มาแย่งคนไทยไหมคุณไม่จ้างทำไมไม่จ้างไม่เอาคนยิวมาเล่นกันเองทำไมไม่จ้างคนไทยอะไรเงี้ยคุณต้องว่ากันไปใช่ไหมครับแล้วปกติแล้วถ้าเกิดคุณจะมีคนต่างชาติ1คนเนี่ยที่จะมาทำงานคุณต้องมีคนไทยทำงานอยู่แล้ว4คน แต่นั้น5คนเนี่ย ต้องเป็นคนต่างชาติได้1คนต่อเมื่อคุณมีคนไทยจ้างงานแล้ว4คนอันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ไปถาม
อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้ป่ะแต่สมมุติว่าเขาไม่ใช่คนจ้าง ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อยู่ประจำ แต่เขาเป็นเหมือนกับที่เราไปตามห้องอาหารนะแล้วเขาบอกอ้าวคนไหนอยากร้องเพลงขึ้นมาขึ้นมาร้องไอ้อย่างนี้คือสมัครใจใช่ไหมแล้ววนโต๊ะไปใช่ไหมไอ้นี้ก็ไม่ได้ว่ากันไอ้นักดนตรีอาจจะวนโต๊ะไปแต่ถ้าเกิดวนแล้วมันซ้ำเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ไปบอกเขาให้เขาทำให้ดี อาจจะเป็นฝ่ายท่องเที่ยวก็ได้ถ้าไม่ใช่ตม.เพราะตม.ดูเหมือนก็จะมีปัญหาเรื่องบังคับใช้กฎหมายเกินไปตำรวจท่องเที่ยวไปคุยเขาให้เขาเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
เรื่องตอนนี้มันแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็เรื่องของอันนั้นก็ไม่ใช่ศาสนสถานหรอกมันเป็นสบัดใช่ไหมมันเป็นที่สำหรับเป็นโรงอาหารแล้วก็มีห้องเหมือนห้องละหมาดของชาวมุสลิมมาแหละเป็นห้องที่เขาประกอบศาสนกิจคุณจะประกอบไว้ก็ว่าไปซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคือเราต้อง มีความเข้าใจว่าเขาต่างจากเราอ่ะ เขาจะเป็นต้องทำเหมือนกับคนมุสลิมนั่งคุยกันเป็นเพื่อนเนี่ยอยู่ดีบอกนี่เพื่อนขอเวลาหน่อยนะเดี๋ยวไปละหมาดแล้วอ้าวอะไรยังคุยไม่จบเลยไปอีกแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยเดี๋ยวไปอีกแล้ว ก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นศาสนาเขาไง ดังนั้นเราก็ต้องฝึกเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นมารยาทของชาวโลกอ่ะ มีสองเรื่องก็คือพยายามเข้าใจคนอื่นหรือพยายามให้คนอื่นเข้าใจเราอันที่สองคืออดทนต่อความแตกต่างนะครับอันนี้ก็คือความอดทนต่อความหลากหลายความแตกต่างทั้งหลายหรือเราอยู่ด้วยภูมิวัฒนธรรมเหมือนกับ แม้แต่แรงงานของเพื่อนบ้านที่เข้ามาเนี่ยบางทีเราก็ต้องอดทนเหมือนกันว่าเขาเป็นยังไงกันเพียงแต่ว่าอย่ามาแย่งงานเราถึงคุณมาเนี่ยแล้วคุณก็ต้องเข้าใจเราไม่ใช่มาโอ้อวดว่าคุณได้ตังค์คุณไปรังแกคนไทยได้อย่างนี้เราก็ต้องไล่ออก
อืม
กรณีนี้ก็เหมือนกันคน4คนใช่ไหมที่ไปโวยวายที่โรงพยาบาลเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำกลางเลยซึ่งมันเป็นนิสัยเขาเลยนะไอ้นิสัยโวยวายนี่เป็นนิสัยคนยิวเลย แต่นิสัยที่ใช้ในเมืองไทยไม่ได้ห้ามเราไม่ชอบ ถ้าคุณโวยวายเราก็ส่งคุณกลับแต่หมดเรื่องไปใช่ไหมคุณก็บังคับใช้กฎหมายจริงๆไงอย่าไปสนใจมากถึงว่าคุณจะเป็น จะยิ่งใหญ่ไปจากไหนก็ตามนะแต่ถ้ามาผิด เขาเรียกจารีตหรือประเพณีของเราเราก็ไม่ยอม
อืม
ใช่ไหมครับมันก็จบกันไป แล้วถ้าเกิดทำนี้บ่อยๆโดยไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้ามาต้องทำแบบนี้ พอรู้สึกว่าทำแบบนี้ก็จบไงแต่คุณต้องทำเป็นประจำนะไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อืม
บางถ้ากลับที่เจ้าที่อีกคุณต้องบังคับใช้กฎหมายหรือให้คำแนะนำที่คงเส้นคงวา
ค่ะ
ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะโอเคว่าโอเคเราต้องทำแบบนี้แล้วก็จบกันไป
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณคนนี้ทำได้คนนี้ทำไม่ได้ปั๊บเนี่ยจะเป็นเรื่องละเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบเขาก็อยากได้ไอ้สิทธิ์อันนั้นออกมาทั้งที่มันไม่มีสิทธิ์อ่ะแต่คุณผมอยากได้สิทธิ์นั้นนะเหมือนกับกรณีของ ที่เรามีปัญหาอยู่ตรง เพื่อนบ้านเราที่มาเป็นแรงงาน ไอ้นี่มันคือแรงงานผิดกฎหมายด้วยซ้ำไปนะที่เข้ามาถูกกฎหมายไม่มีปัญหาหรอกกลายเป็นว่าแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินเจ้าหน้าที่ แล้วก็บอกผมจ่ายเงินแล้วผมทำอะไรก็ได้แล้วเขาก็ไปเป็น ทำตัวเป็นเจ้าของตลาดบ้าง เป็นเจ้าของล้อเลื่อนอะไรต่างซึ่งเร่ขายเนี่ยห้ามเร่ขายนะ การเร่ขายเนี่ยห้ามคนต่างชาติเร่ขาย ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นในอาชีพคนไทยแบบเนี้ยคุณก็ต้องบังคับใช้กฎหมายสิสมมุติว่าเป็นคนมาขายถั่วมันๆ
อืม
ไอ้ของคุณหรือเปล่า หรือคนไทยเป็นเจ้าของ ถึงแม้ว่าจะเป็นโนมินีก็ต้องมีเอกสาร เป็นเจ้าของก็ว่าไปแล้วคุณค่อยไปตามดูอีกทีว่าคุณเป็นโนมินีไหมแล้วเอากฎหมายโนมินีมาว่ากันคือมันต้องค่อยๆไปในแต่เรื่องแบบนี้ก็จะทำให้ทุกฝ่ายรู้ว่ามีที่มีทางตัวเองอะนะทุกที่มันมีความไม่เหมือนกันมีความแตกต่างก็ต้องทำให้มันมีที่มีทางถ้าเขาอยู่ในที่ทางของเขามันก็จบ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยภาพรวมๆก็สังคมส่วนหนึ่งด้านของการเรื่องของด้านความมั่นคงส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็การที่จะอยู่ร่วมกันอย่างภูมิธรรมอย่างไรเนี่ยเป็น3ส่วนเนี่ยที่ต้องมามองเป็นกรอบเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัญหาณขณะนี้ถ้ามองเฉพาะในเรื่องของคนยิวไปยึดปายเนี่ย ยังไม่ได้ขยายผลไปในเชิงปัญหาด้านความมั่นคงขนาดนั้นแต่มันมีความเดือดร้อนรำคาญจากพฤติกรรมสไตล์การใช้ชีวิตของคนยิวอันดับต่อมาก็คือการบังคับใช้กฎหมายเพื่อมาควบคุมการประกอบอาชีพบางประการที่เขาไม่สามารถทำได้ซึ่งจากจุดนี้ก็จะเห็นว่ามันต้องขยายไปทั้งประเทศเลย
จริงๆใช่ ก็ไปออกรายการหนึ่งเมื่อวานมั้ง เราก็เห็นด้วยกันว่ามันควรจะต้องทำทั้งประเทศแหละอย่างกรณีของเพื่อนบ้านที่อันนี้ก็ลำบากนะเพราะเจ้าที่รับเงินนะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเราก็บอกเขาจ่ายเงินเจ้าที่แล้วทำไงก็ทำอะไรก็ได้เจ้าที่ต้องเริ่มไม่รับเงินนะครับแล้วเริ่มไปไล่จับ ไม่ต้องให้ประชาชนไปไล่จับนะครับหรือว่าโอเคเจ้าที่ไปจับเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็เดี๋ยวก็ลืมอะไรเงี้ยมันก็กลับไปเหมือนเดิมคือทำให้มันตรงไปตรงมาน่ะมันก็จะปัญหาในประเทศไทยไม่มีอะไรเลยถ้าเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายแล้วก็ไม่หย่อนยาน บังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่บังคับเกินไป
อืม
เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องจ่ายเงินไอ้พูดให้ตรงๆนะคุณบังคับให้พอดีพอดีแล้วทุกอย่างมันจะเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ
ทีนี้ในกรณีคนยิวอะค่ะเสนงคะบางคนอาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะเอาล่ะตอนนี้เขายังอยู่ในราชอาณาจักรอย่างถูกกฎหมาย แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดเกินวีซ่าเขาเกินต่อแล้วแล้วกลายเป็นอยู่อย่างผิดกฎหมายขึ้นมากรณีหากจะส่งกลับแล้วประเทศเขามันมีปัญหาในเรื่องของการสู้รบอยู่เราจะส่งกลับไม่ได้ไหมกลุ่มนี้สุดท้ายเนี่ยเขาจะอยู่สุดมันจะกลายเป็นผู้อพยพเราจะต้องรับไว้หรือเปล่าบางคนคิดขยายผลไปถึงขนาดนั้นเลยมุมมองเสนงว่ายังไงคะ
ถ้าจะเอาเรื่องของยิวนะผมว่าไปดูชาวรัสเซียกับชาวยูเครนดีกว่า อันนั้นของจริงอันนั้นของจริง นะครับอันนั้นน่ะเยอะจริงส่วนยิวเขาไม่หนีครับเราเห็นว่าเขาเกิดสงครามมหาศาลเต็มไปหมดแล้วเขาเฉยๆอยู่ในนั้นนะยิงมากกว่ายู แล้วก็ออกนอกประเทศเท่าที่ทราบข้อมูลมาประมาณ 50,000 คน ออกนอกประเทศนะครับจากคนประมาณ6 ล้าน 7 ล้านคนเนี่ยออกนอกประเทศ 50,000 ที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับอย่างอาซีเรียนี่หายไปเป็นล้านๆเลยใช่ไหมหนีออกนอกประเทศเลยใช่ไหมนั่นก็เกิดสงครามภายใน ยูเครนรัสเซียยูเครนรัสเซียเขามีปัญหารบกันจริงๆแล้วก็มีการระเบิดมีการยิงกันจริงๆเนี่ยก็อยู่ประเทศไทยนี่มหาศาลรัสเซียนี่เยอะมากนะ ถ้าจะดูยิวเนี่ยนิดเดียวรัสเซียนี่เยอะนะครับติด top 10 ประมาณล้านกว่าอยู่ในประเทศไทย คนรัสเซียไปดูดีๆจะดูตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ยูเครนเนี่ยเขามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่รัสเซียเยอะแล้วจะเอายังไงแล้วรัสเซียเขาอยู่กันเป็นพูดง่าย ก็อยู่กันเป็นมีมาเฟียด้วยนะรัสเซียมีมาเฟียแต่ยังดีอยู่ไม่ข้ามสายพันธุ์พูดอย่างนี้หมายความไงหมายความไม่มายุ่งคนไทยเขายุ่งกับพวกเขาเองเยอรมันเขาก็มีแต่เขาก็ยุ่งกับพวกเขาเองอันนี้โอเค ยังกล้ำกลืนได้แต่ถ้าผิดกฎหมายอาญาปั๊บเราก็ต้องจับ ต้องส่งออกอะไรส่งเนรเทศอะไรก็ว่าไปแต่เขายังอยู่ในกรอบของเขายังไม่ เรียกว่าไม่หลุดออกจากกรอบของเขาเราก็ยังพอทนได้แต่มันมีเรื่องรีดไถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเรายังจับกันไม่ได้ถ้ามันถึงจุดหนึ่งหรือมันเกิดเป็นฝีแตกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องกวาดล้างกันแต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะไม่ให้เกิดเรื่องนั้น พยายามให้มันอยู่ในแวดวงของเขา
พอเสนงพูดแบบนี้นี่ดูเหมือนว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีมาเฟียหลายสัญชาติเลยนะคะ
เยอะครับไม่ใช่น้อยๆมีเยอะหลายที่เลย
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็มีชุมชนอีกชุมชนสมมติว่าจะมองชุมชนเนี่ยชุมชนญี่ปุ่นที่ศรีราชาอยู่กันเป็นไม่รู้เท่าไหร่เป็นหมื่นๆอะไรเงี้ย หรือสวีเดน พวกยุโรปอื่นอย่างอังกฤษก็มีอะไรเงี้ยอยู่เขา300ยอดก็มีใช่ไหมครับ เขาอยู่กันก็เงียบมากเยอรมันนี่อยู่ทางเหนือนะเข้าใจว่านะแล้วอยู่กันแบบเป็นหมู่บ้านเลย ไม่มีใครไปยุ่งอีกเงียบเลย เขาก็อยู่ยังไงเขาก็เช่าอยู่ใช่ไหมครับหรือซื้อที่อยู่ การซื้อก็ต้องถ้ามีนอมินีก็หรือไม่ก็แต่งงานคนไทย หรือไม่ก็อย่างคอนโดกรุงเทพนี่ก็เต็มไปหมดเลยคนต่างชาติ ทั้งชาวจีนชาว แอฟริกาอะไรต่าง คนที่เป็น ฝรั่งผมแดงก็เยอะนะครับก็เห็นทั่วไปหมดดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ผสมผสานวัฒนธรรมนะครับซึ่งเราก็ต้องจัดการให้ดีสำคัญที่สุดก็คือเจ้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอการเสมอภาคไม่ให้มันเกิดการเหลื่อมล้ำหรือพูดง่ายๆคืออย่าไปรับเงินอ่ะ <laughs> ถ้าไม่รับเงินก็มีปัญหาเรื่องแบบนี้
ท้ายค่ะถามเสนงแบบนี้บ้างว่าเอาละระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเนี่ยนะคะอาจจะมีการรับอะไรมาซึ่งไม่ควรทำอันนั้นสะท้อนแล้วเรียบร้อยมา
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่ทั้งหมดนะมันแค่บางคนนะ เดี๋ยวจะมาว่ากันอีก
ตัดภาพไปที่ฝ่ายบริหารบ้างค่ะรัฐบาลทั้งระดับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะกับการออกมา take action ในเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องชาวยิวที่ปายเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้มีการเรียกร้องร้องเรียนกันไปตั้งแต่ช่วงมกราคมต้นเดือนแล้วก็จนมาขยายผลก็ตอนเนี้ยนะคะประมาณกลางกุมภาแบบนี้ แต่ว่าดูเหมือนว่าการ take action จากระดับหัวสุดระดับฝ่ายบริหารรัฐบาลเนี่ย ยังไม่เป็นรูปธรรมและไม่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่ชาวบ้านประสบพบเจอ
ปัญหาก็คือบางทีเรามองเรื่องผลประโยชน์ในการที่ประเทศชาติจะได้นักท่องเที่ยวมากเกินไป เหมือนกรณีฟรีวีซ่าเนี่ยฟรีจนจีนเทามาเต็มประเทศเลยเนี่ย มันแล้วก็ไม่มีการกรองอะไรเงี้ยมันนี่แหละก็คือปัญหาของการที่ มองด้านเศรษฐกิจมากกว่าความมั่นคง ใช่ไหมคือมองเอาเงินมากกว่าจะ มองความสงบ มันก็เลยเป็นปัญหากันวุ่นวายปั่นป่วนไปหมดดังนั้นเนี่ยท่านนายกก็พูดว่าไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องจริงอะไรกันนะท่านพูดไปซึ่งมันไม่ควร อันดับแรกที่ต้องทำก็คือว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบว่าประชาชนเขาเดือดร้อนอะไรแล้วก็ดูว่าความเดือดร้อนนั้นนะแก้ไขปัญหาได้ไหมถ้าแก้ไขปัญหาได้เดี๋ยวก็จะหาทางที่จะปรับให้มันตรงกันซึ่งเชื่อว่าถ้าเป็นผมก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผมเชื่อว่าเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมไม่ได้มีละอะไรมากกว่านั้นแล้วก็ยังไม่เกิดเรื่องของอาชญากรรมเลยดังนั้นเนี่ยเราไปดูซิว่าจะจัดการยังไงให้มันอยู่ด้วยกันได้ก็แค่นั้นเองแล้วประชาชนเดือดร้อนอะไร ทางรัฐเนี่ยก็จะพยายามดูแลหรือว่า ทำให้ คนที่เข้ามาใช้พื้นที่เนี่ยเขาเข้าใจพวกเรา เนี่ยแค่นี้มันก็ไปได้ละแต่ถ้าอนุทินจะไปสัปดาห์หน้าใช่ไหมเขาว่างั้นนะ อนุทินจะไปสัปดาห์หน้าก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า เวลาไปเนี่ยอย่าไปมองว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ใช่ ประชาชนเนี่ยเขาอยากได้อะไรไปให้เขาก่อน แล้วก็คุยบางอย่างมันก็ประชาชนก็ขอมากไปเช่นว่าคนยิวอย่ามาอยู่เลยอ้าวแล้วคุณก็ไม่ได้ตังค์ในการท่องเที่ยวสิไอ้คนที่มันเป็นร้านค้าก็โมโหสิใช่ไหมก็ตีกันเองอีกใช่ไหม คือเราก็จะคนเนี่ยมันมีความเป็นปัจเจกอ่ะ บางคนอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสังคมเนี่ยนะ ที่ก็ออกสื่ออะไรเยอะแยะนะแต่ตัวเองก็ชอบอยู่บ้าน แล้วใช้ผมเนี่ยไปตลอดไปเที่ยวทุกวันผมก็ไม่พอใจผมก็ไม่ไปอย่ารำคาญนึกออกไหมไอ้ คนแบบเนี้ยมันก็คือมีอย่างผมเนี่ยยกตัวเองดูเองเพราะว่ามันมีคนประเภทผมอยู่นะที่คนหนึ่งก็ไปเที่ยวกันทั้งวันเดี๋ยวก็ไปเที่ยวมวยไปปลายอย่างเงี้ยนะหรือก็ไปที่ไหนนะไปภูกระดึงไปอะไรต่างๆเที่ยวทั้งวันผมนั่งดูมีแรงไปได้ยังไงเนี่ยนอนอยู่บ้านจะสบายกว่าไม่อะไรหรือเพราะเราอายุมากแล้วก็ไม่รู้แต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่ได้เที่ยวดังนั้นเนี่ยคนเราไม่เหมือนกันแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมองภาพใหญ่ว่าโอเคคุณไม่เหมือนกันก็ตามแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องการอะไรก็พยายามจูนแล้วก็ให้ส่วนใหญ่ของชาวบ้านเขาอยู่ด้วยกันได้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอาชีพผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เขารู้สึกว่าอาจจะมีปัญหากับเรื่องวัฒนธรรมที่ไม่ตรงกันก็คือเสียงดังหรือว่าไปทำรบกวนเขา อันนี้ต้องคุยกันแล้วก็หาทางแก้ไขเอาซึ่งผมว่าไอ้เรื่องความเดือดร้อนรำคาญเนี่ย ใช้สถานทูตเนี่ยง่ายกว่าแป๊บเดียวก็จบแล้วแล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวเอาไปบอกชี้แจงเขามีไอ้ใบปลิวนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกก็จะมีตัวของผู้นำเขาด้วยใช่ไหมที่อยู่ที่ร้านอาหารนั่นนะ อาจจะเป็นรับบายนะพระทางแต่เขาไม่ได้ใส่ผ้านี่นะแต่อาจจะเป็นรับบายคือหมอสอนศาสนาของเขาอะนะถ้าเป็นเนี่ยคนก็จะฟังอยู่แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อนะคนยิวนี่มันยังเรื่องฟินเรื่องลุฟอะรับบายบางคนก็ขำๆมันเป็นคนอายุมากหรือคนเคร่งอะคนทั่วไปเขาไม่ได้สนใจกันมันเหมือนเป็นเหมือนฝรั่งทั่วไป ก็แต่อย่างน้อยสุดเขาก็ได้อธิบายให้คนฟังว่าควรจะทำอะไร ก็จะช่วยได้บ้างเหมือนพระไทยอ่ะก็จะมีคนแก่คนเฒ่าไปฟังใช่ไหมมีแต่คนเชื่อแต่คนเด็กหนุ่มสาวเขาไม่เชื่อแล้วก็อีกเรื่องนึง รอตัวเองโตแล้วค่อยไปเชื่ออีกทีทีหลังอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็ยังโอเคอย่างนั้นเป็นที่สื่อได้ก็หาคนต่างๆเหล่านี้ที่เป็นศูนย์กลางเนี่ยคุยกับเขาสำคัญสุดก็คือการที่จะแจ้งเตือนมาตั้งแต่ต้นทางคิดว่าบริษัทนำเที่ยวของอิสราเอลเนี่ยที่อยู่ทางนู้นน่ะ คราวนี้เขาจะพามาก็มีแต่ข้อมูลไปแจกเหมือนกับบริษัทท่องเที่ยวไทยเวลาไกด์เขาจะพาไปประเทศไหนเขาก็บอกเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ไม่มีอะไรยากครับแก้ไขได้แต่พอขออย่างเดียวว่าลงไปเนี่ยอย่าบอกว่าท่องเที่ยวดีกว่าคนในพื้นที่เอาความคิดของพื้นที่เป็นตัวตั้งก่อนแต่ต้องเข้าใจว่ามันมีความหลากหลายนะ
อืม
ไม่ใช่ฟังคนเดียวแล้วก็เต้นตามไม่ได้ต้องฟังทั้งหมด
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าจะแก้ปัญหานี้อันดับแรกต้องยอมรับก่อนว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว แต่ปัญหาเนี่ยมีความรุนแรงระดับไหนต้องฟังทั้งหมด แล้วก็มา balance แล้วก็ take action นะคะ
ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้ปัญหาขยายตัวมากกว่านี้ เพราะถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยไปแบบนี้ ปัญหาเท่าที่เห็นมันอาจจะขยายไปได้มากกว่านี้ถูกต้องไหมคะ
มันซ่อนอยู่ใต้โต๊ะฮะแล้วมันก็เกิดความรู้สึกไม่ชอบกันนะ พอไม่ชอบเป็นนานๆปั๊บมันระเบิดขึ้นมาก็กลายว่าไอ้ท่องเที่ยวที่ว่าจะได้กลายไปไม่ได้
อืม อืม
เช่นกับเราไปโวยวายไปทุบตีหรือไปขว้างปาเขาเนี่ยสุดท้ายเขาเลยไม่มาเที่ยว
อืม
ใช่ไหมเราก็ทำให้มันเข้าใจกันสักแต่แรกเขาก็มาเที่ยวเอง
วันนี้คิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครที่ concern มากๆ หรือมีความกังวลมากๆ จากกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ย น่าจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น ส่วนตัวใครความกังวลไปได้เลยเปราะหนึ่ง แต่ที่เหลือเนี่ยก็ take action ในวิถีที่เสนงแนะนำไป น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดเลย ทั้งในมิติการท่องเที่ยว แล้วก็ protect ประชาชนในพื้นที่ด้วย ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ แล้วก็การอยู่อาศัยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพลโทพงศกรนะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการเข้าเรื่องในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ